สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์หนุ่มนะครับกับดวงรายวันของวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ ดวงของคุณที่เกิดทั้งเจ็ดวันจะเป็นอย่างไรนะครับมาติดตามกันนะฮะก่อนจะติดตามนะครับท่านที่ชมทาง TikTok กดหัวใจนะครับ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยกดคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ กดติดตามโปรไฟล์อาจารย์จะมีสิ่งดีๆมาบอกกันอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ใครที่อยากร่วมบุญถวายเทียนพรรษากับอาจารย์นะครับ ก็เทียนหนึ่งคู่นะครับ กับผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งชุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้อาจารย์จะนำไปถวาย เพื่อเปิดดวงชะตาใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักหรือการเงินไม่ดีการงานไม่ค่อยดีเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะถวายเทียนในการเสริมดวงได้นะครับอ่ะ ดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันดวงจะเป็นอย่างไร นะครับ มาดูเรื่อง กิจการงานของคนวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าโครงการเยอะเลยเนาะคิดเยอะคิดมากนะครับแต่ยังไม่ลงมือทำหรือยังทำอะไรไม่ได้ อยู่ในขั้นตอนของการวางแผนส่วนในเรื่องของการเงินนะครับ ช่วงนี้โชคดีนะครับการเงินถือว่า เงินสะพัดนะครับมีเงินเข้ามาเยอะแยะมากมายนะฮะ สำหรับเรื่องของสุขภาพดูแลนิดนึงเนาะช่วงนี้นะครับ ก็ ต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนักเนาะ อ่ะคนโสดครับในช่วงนี้คุณต้องใช้ความพยายามหน่อยเพราะว่า อ่า เขาก็ เขาเรียกว่าคนที่คุณรักก็เริ่มเห็นใจคุณแล้วแหละนะครับ โอเค ชีวิตคู่ครับช่วงนี้นะครับ อาจจะเจอปัญหาหนักนิดนึงนะครับให้ระมัดระวังอารมณ์และก็ความคิดเห็นของตัวเองบางทีเราก็พูดแบบไม่ทันยั้งคิดก็ทำให้ความรักมีปัญหาและติดขัดได้นะครับทำบุญแสงไฟ นะครับ โรงพยาบาลสายตาหรือจะเป็นในเรื่องของ ค่าน้ำค่าไฟวัดเติมน้ำมันตะเกียงนะครับทำบุญศาลหลักเมืองและ ใช้สีวันนี้นะครับให้ใช้สีส้มในการเสริมดวงชะตานะครับสำหรับคนวันอาทิตย์ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ กิจการของคุณในช่วงนี้คนที่เกิดในวันจันทร์ต้องบอกว่า นะฮะให้ระมัดระวังเนาะเพราะว่าวันนี้อาจจะมีการทะเลาะหรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน นะครับหรือการงานไม่ค่อย ลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับ การเงินนะครับมีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะนะฮะ อาจจะโดนหยิบยืมนะครับแล้วก็ไม่ค่อยคืนอะไรประมาณนี้เนาะ สุขภาพนะอันนี้ระวังเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับอาการเจ็บ อาจจะอาการตกบันไดตกจากที่สูงก็มีบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆคนโสดครับให้ระวังการมีปากเสียงความขัดแย้งในเรื่องของความรักนะครับ คนที่มีคู่อาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้นะครับอะไรที่คุณกำลังเริ่มต้นด้วยกันหรือว่าคุณกำลังที่จะพัฒนาความรักให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ครับให้ไปทำบุญซะหน่อยนะครับในเรื่องของการถวายเทียนพรรษาก็ได้นะครับ ทำบุญเกี่ยวกับพระเณรนะครับน้ำฉันน้ำใช้นี่เนี่ยอันนี้เสริมดวงได้อย่างดี ส่วนสีที่ใช้เสริมดวงนะครับใช้สีเขียวนะครับในวันนี้เนาะสำหรับคนวันจันทร์ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ โอ้ต้องบอกว่าช่วงนี้กิจการของคุณนะครับมีให้เลือกนะมีเข้ามามากมายเลยได้ไพ่สี่ถ้วยนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของการเงินนะครับอาจจะต้องมีการบริหารจัดการนะครับหรือจะต้องแก้ไขปัญหากันพอสมควร สุขภาพครับช่วงนี้เหนื่อยหน่อยฮะดูแลร่างกายหน่อยเพราะพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอสักเท่าไหร่นะครับ มาดูในเรื่องของคนโสดนะความรักและคนโสดช่วงนี้ก็ เรียกได้ว่านะครับ ความรักคุณเริ่มมีความชัดเจนและมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับส่วนในเรื่องของคนมีคู่อาจารย์บอกเลยว่ามีแต่ดีมีแต่ดีเนาะนะครับ เนาะก็ เริ่มที่จะแบบ มีสถานะหรือว่าเริ่มที่จะเป็นครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารครับอาจารย์แนะนำเลยว่า ปีนี้หรือไม่ใช่ปีนี้สิวันนี้เนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ การล้างห้องน้ำวัดนะครับการไหว้ศาลหลักเมืองทำความสะอาดหิ้งพระครับผม นะครับและสีที่ใช้เสริมดวงให้ดีที่สุดก็คือ สี ม่วงนะครับอ่าสีม่วงนะครับเสริมดวงได้อย่างดีเลย ท่านที่เกิดในวันพุธครับมาดูกันครับ ช่วงนี้คนเกิดในวันพุธนะครับ กิจการงานต่างๆก็มักจะมีปัญหาให้ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้น ในเรื่องของความรักนะครับส่วนในเรื่องอ่ะไม่ใช่ ในเรื่องของการงานส่วนการเงินครับช่วงนี้มีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเลยให้ระวังเรื่อง รายจ่ายที่เข้ามานะครับสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพร่างกายหน่อยนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยมักจะมีปัญหาอึดอัดนะครับแล้วก็ การเจ็บป่วยในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจครับ คนโสดครับในช่วงนี้นะครับก็อาจารย์เชื่อว่าความรักของคุณเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะทำอะไรก็มักจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอยู่แล้วนะครับ คนที่มีครอบครัวแล้วครับอาจารย์กล้าพูดตรงนี้เลยว่าดวงดีมากๆนะครับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่านะครับ จะได้สิ่งดีๆนะครับหรือว่าความรักมีความเข้าใจกันดีนะครับบางครั้งก็มีงอนๆกันบ้างนะเล็กน้อย คนเกิดวันพุธครับอย่าลืมไปทำบุญลงศพนะวันนี้นะว่าถวายสังฆทานแล้วก็ไป ปล่อยปลาสักสิบเจ็ดตัวนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงแล้วก็แก้ดวงชงด้วยเนาะ พุธกลางวันนะครับให้ ใช้สีเหลืองอ่อนนะครับเป็นสีเสริมดวงพุธกลางคืนใช้สีม่วงนะครับจะดีมากหรือไม่ก็สีดำ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับมาดูกันครับ ช่วงนี้วันพฤหัสบดีนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนงาน หรือมีการปรับตัวนิดนึงในเรื่องของการงานนะครับ มาดูการเงินครับในช่วงนี้ถือว่าโอ้เลือกหน่อยเนาะนะการเงินไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เลย มีเรื่องคอยอึดอัดหรือคอย รำคาญใจอยู่เสมอๆนะครับโอเคสุขภาพนะครับในช่วงนี้นะก็ให้ระวังเรื่องอาการปวดหลังนะครับ ปวดหลังปวดสะโพกนะครับแล้วที่สำคัญคนโสดอาจารย์เชื่อว่าช่วงนี้นะฮะมักจะมีเรื่องให้วุ่นวายใจอยู่เสมอนะครับสำหรับคนมีคู่นะครับช่วงนี้มีเรื่องคิดเยอะคิดมากนะครับจุกจิกไม่ค่อยสบายใจนะก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หน่อยก็แล้วกันนะโอเคการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะครับก็คือให้สวดมนต์ไหว้พระโดยเฉพาะวันนี้ให้สวดบทนะโมเมสัพพเทวานังนะครับ แล้วก็ ทำบุญนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะถ้าจะให้ดีก็คือ นะก็ไปปล่อยปลากรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับสีแดงเป็นสีแห่งการเสริมดวงในวันนี้นะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันศุกร์ครับช่วงนี้เนาะเขาบอกว่า นะครับจะทำอะไรก็อึดอัดติดขัดเพราะมีคู่แข่งมากมายในเรื่องของการเงินเองก็นะครับถือว่ายังแฮปปี้อยู่นะครับการเงินดี นะครับมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ นะครับความ ความเจ็บป่วยหรือสุขภาพก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนาะดวงค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับไม่มีอะไร ส่วนในเรื่องของคนโสดมักจะมีเรื่องคิดเยอะคิดมากอึดอัดอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับคนมีคู่นะครับช่วงนี้ดวงของคุณเองก็มักจะปิดตัวเองไม่ค่อยที่จะรับฟังใครนะครับบางครั้งเราก็อึดอัดเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่มีคู่ นะครับ เสริมดวงด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือครับนะฮะแล้วก็ ไปถวายพวก สบู่นะครับหรือว่า พวก หมอนอาสนะกับพระอย่างเงี้ยนะผ้าห่มอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดนะครับสีที่ใช้เสริมดวงก็คือสีชมพูครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับมาดูครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าอึดอัดหน่อยเนาะวันเสาร์นะครับจะทำอะไรต้องเหนื่อยเป็นสองเท่าเลย นะครับส่วนเรื่องของการเงินครับแหมช่วงนี้เนาะการเงินถือว่าดีนะครับดวงช่วงนี้มักจะได้โชคลาภอยู่เสมอๆมาดูนะครับในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องการเจ็บป่วยด้วยในเรื่องของโรคที่มากับอากาศนะครับ คนโสดครับช่วงนี้นะยังเครียดอยู่ยังจริงยังจริงจังกับความรักอยู่บางทีแต่ว่ามันยังไม่สมหวังเนาะ สำหรับในเรื่องของคนที่มีคู่อาจารย์เชื่อว่าช่วงนี้คุณมีเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่อาจจะมีเรื่องที่ทะเลาะกันได้แต่ก็เชื่อว่าทุกอย่างเคลียร์กันได้ลงตัวนะครับไปทำบุญนิดนึงครับในเรื่องของโรงพยาบาลสงฆ์พระสงฆ์ผู้อาพาธถวายสังฆทานยาแล้วก็ที่สำคัญใช้สีดำเป็นสีแห่งการเสริมดวงนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองใครที่แชร์ใครที่คอมเมนต์ใครที่กดติดตามอาจารย์และคนที่ กดหัวใจขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยรวมทั้งคนที่ดูด้วยนะครับขอบคุณครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ